อันนี้นะที่ใหม่นะเนี่ยจะเปิดนานแล้ว ดูว่า จะ หยอดเท่ากันกับทุกที่นะแต่ดูว่าจะได้ประสิทธิภาพแค่ไหน ว้าวว้าวว้าว อันนี้ที่กั้นต่ำ แต่แข็งแรงดี เนาะ ออกมานั่งรอก่อน ออกมานั่งรอไกลๆก่อน คลุ้งกระจาย ดูจับเวลาว่าจะ ได้ไหม หมดเร็วไหม ว่าสงสัยอยู่ว่าทำไมใส่เสื้อแดงวะ อ๋อ นี่ล้างฝุ่นออกไปแล้ว นี่กำลังจะฉีดโฟม ไม่เป็นตะทั่วนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ แรงไหม ฮะ ไม่แรง
แรงสู้ที่นู่น
ไม่แรง ยังเบาอยู่ ไม่หนาแน่น ฉีดน้อยถ้าสามันจะอันนี้ติ หมดไป1 บาท 17 16ฉีดไม่เต็มคันเลย 15
ก็ดูข่าว
ช้าอยู่นะ
ก็ดูข่าวให้หน่อยก็ฉีดบ่ค่ะ
มันฉีด
คือเออ
มันค่อยเนาะ
ลูกคือทั้งคุณ
โฟมมันค่อย
เออโฟม
แต่มันก็นานอยู่นะนานอยู่นะเนี่ย4 บาท5 บาทเองอะ
ไหว ฉีดบ่ค่ะ
มันแค่เบามันแค่เบา ต้องฉีดจากข้างบนมามันจะได้เกาะขี้ฝุ่นลงมาอีก
ไอ้นั่นมันแรง
อืม
แรงจวดเลยปูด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 เลย
อีก3 บาทอีก3 บาทอีก3 บาท ใช่ไหมจะเหลือไปล้างน้ำเปล่าอยู่ใช่ไหม
เออ10 บาท
ต้อง ฉีดใต้โคลนฉีดใต้โคลนใต้ท้องรถ เนี่ย หน้ากระจกหน้ากระจกหน้ากระจกอีก2 บาท ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน1 บาท1 บาท1 บาท ข้างหน้าฉีดยัง
แล้วมัน
โอเค ต้องเช็ดนะต้องอะไรมาเช็ดนะ
ถู
เออมันไม่มันไหลลงเร็วน่ะนะบ่หนาแน่นไงอ้วน
เออ
เนี่ยมันจะไหลลงเบิดโดยที่มันสิบ่ได้ใช้ประโยชน์ฟองโฟมนะ
เอา ก็มันก็เอาฝุ่นออกไปด้วยไง
ใช่ มันก็ออกไม่ออกนี่เห็นบอกฝุ่นยังเต็มอยู่เนี่ยเนี่ย
เออเราก็ถูอีกรอบหนึ่งอยู่
ต้องถูตอนที่มันมีโฟมไหมโฟมมันจะได้กระจายจับฝุ่นไหม
อืม
บ่ทันนะนี่เห็นบอกมันไหลลงคราวเดียว เจ้าจะถูแห้งหลายมันเป็นไม้เด้อันนั้นมันขูดรถเจ้าเด้
เออ
ขูดกรืกลงไปหั่นสิว่าแนวใดล่ะ เสียงน่ะเห็นบ่ไปจอดใต้ต้นมะขามน่ะเสียงน่ะเป็นจั่งใด ข้างหลังข้างล่างมันก็เป็นเหล็กไงผ้ามันเผื่อมันพลิกมันอะไรไง อืม อืมเอ คือแบบนี้คือ โอ้พนักงานล้างรถนะครับพนักงานล้างรถ เรามีพนักงานล้างรถ
ดีไม่ต้องไปล้างอัดฉีด
อืม
ให้เสียเงินมาก
เอ้ย
ไปล้างกับฉีดหรือว่าเสียเยอะ ไปแต่ละทีเนี่ย200 200 300รถเราก็คันใหญ่
ก็ 300 เห็นไหมโป๊ะแล้วเมื่อกี้นี่เสียงโป๊ะแล้วนะ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว ทำอะไรนะเสียงโป๊ะแล้วนะถลอกปอกเปิก6 นาทีให้พอ10 นาทีบ่ ไม่พอหรอก ถูบ่ทั่วบ่ทั่ว ถูบ่ทั่วถูตรงก้นมันอีกเนี่ย บ่ทั่วบ่ทั่วป้ายทะเบียนก็บ่ได้ล้างบ่ทั่วบ่ทั่ว ป้ายทะเบียนก็บ่ถู ข้างนี้ลงแล้วฟองแป๊บเดียวลงหมดเลยโฟม ถูไม่ทันเลยเห็นไหมนะ กระจกข้างนี้ไม่ได้ถูเลย
ฉีดก็เอาฝุ่นออกไปด้วย
มันไม่ทั่วไงมันไม่เยอะไง มันบางไง มันก็ ไม่ได้ลงมาทั่วไงตรงนั้นมันหนาเนาะอันนั้นมันเกาะเต็มไงอันนี้มันเกาะไม่เต็ม มันเกาะไม่เต็มมันก็เอาลงมาไม่หมดเหมือนเดิมก็กระด้างกระดำ แต่ตรงโน้นมันเต็ม อันนี้เพิ่งมาเหรอวะเนี่ยเพิ่งเคยมาใช่ไหม ตรงเนี้ย โอเคยังเหลือตังค์อยู่11 บาทยังเหลือตังค์อยู่11 บาท โอ้เป็นสังกะสี ก็กั้นเป็นสังกะสีกั้นไว้ครึ่ง ไม่ได้กั้นสูง อะเคร
เอาถอย
อันนี้ยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลย
เจ้าถอย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ขั้นตอนล้างน้ำ โอ้ 9.10 10 วิ11 บาทดูดิจะทั่วคันไหม ล้างจากข้างบน เออล้างรถล้างข้างบนล้างจากข้างบน ล้างมาจากข้างบน ฉีดมาแต่หลังคาสะก่อน
ทั่วอยู่นะ
อ่านไป3 บาท นี่เลย7 บาท
น้ำมันก็ไม่ค่อยแรง
ไม่ได้ฉีดมาจากบนหลังคาก่อนห่วย ก็ซ้ำบ่แล้วเหรอล่างทั้งใต้หลังคายังเปียกอยู่น่ะนะ ว้าว เหลือกี่บาทเหลือ5 บาท เหลือ5 บาทนะเหลือ5 บาท เหลือ4 บาทละ หลังคาเหลือ3 บาทอ้วนไม่เสร็จ ไม่ทั่วข้างบนข้างบนข้างบนยังมีโฟม บ่ทั่วบ่ทั่ว ใช้เวลาประมาณ15 นาที แต่นี่อยู่ที่13หมดแล้วเหลือ2 บาท
ไม่ใส่ 5 บาท
ฮะ เหลือ2 บาท ไม่ทั่วกระจกหลังคา ทั่วอยู่นะอ้วนทั่วอยู่นะเหลือกระจกข้าง กระจกข้างกระจกข้างข้างด้านหน้า กระจกข้างข้างหน้าเออกระจกข้างข้างหน้าโว้ยบ่ได้แล้ว
น้ำไม่ค่อยแรงเนาะ
บ่ทั่วอีหลี ไม่ทั่วนะจ๊ะต้องได้หยอดเพิ่ม
มันไม่แรงเท่าอยู่ร้านนู่น
เออตรงนี้ไม่ทั่ว
นู่นแรงกว่า
ฝุ่นยังไหลไม่หมดเลยดินยังไหลลงไม่หมด เอาเพิ่มอีก10 บาท หยอดไปกี่บาท ฮะ
ยอด30 บาท
เออต้อง10 บาท
เพิ่มอีก5 บาท
เนาะ
เดี๋ยวทาน5 บาท
ได้เพิ่มอีก5 บาท ที่ก็ กระจกข้างหน้ายังไม่ฉีด ได้เพิ่มอีก5 บาทนะจ๊ะไม่ทั่วคัน ได้ทำเวลาตรงนี้จับเวลาไม่ได้15 นาที แต่ต้องใช้เงิน45 บาท ก็ยังคุ้มกว่าไปร้านอยู่ดี เหลือกี่บาทเหลือ2 บาทอยู่โอเค ล้างล้อล้างล้อข้างหลังข้างหลัง โอเค ต้องเติมแล้วก็ได้เวลา4 นาที15 นาทีพอดี15 นาที เสร็จค่ะล้างรถวันนี้ใช้เวลา14 15 นาที
35 บาท น้ำมันไม่แรง
35 บาท
ตัวกับโอ้ล้างรถออกละเอียดเลย
โอเค อ้าว สีหรืออะไรเนี่ยทำไมเป็น
ที่กำสำคัญเหมือนมาล้างอีก
อ้าวสีอะไรทำไมเป็นวงอย่างนี้วะอุ้ย โอ้มันยังเป็นรอยขี้ฝุ่นอยู่ มันเป็นเม็ดขี้ฝุ่นเลยแหละ
เออมันจะเป็นสีแล้ว
เม็ดฝุ่นยังติดอยู่ โอเคยังมีเม็ดฝุ่นอยู่ บอลลอนบอลลอนปันไดบอลลอนปันได แต่เร็ว และประหยัด โอเคกลับบ้านได้ ไม่มีการเช็ด
ไว้
<laughs> เอาอ้วนโฟมันอยู่ในนี่เต็มอยู่นี่
เอ
นี่
อจังเสียดเอาจะไปเห็นตาอย่าไปดีไรเขาบ่ทันเสียดแหง
เนี่ย อีเส้นแหงยังอยู่ในขอบประตูคุณนะโฟมอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือร้านอะไรเนี่ย Summer Car Wash
อย่างดี
ก็ดีอยู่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 โอเค
ที่ว่ามันน้ำไม่แรง
Summer Car Wash ก็ดีอยู่ โอเควันนี้15 นาทีนะคะขอบคุณค่ะ